สวัสดีทุกๆคนวันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยนะครับไปกินของอร่อยๆกันที่ย่านจองโนนะครับใจกลางกรุงโซลเลยวันนี้เราจะมาทานกุลโพซัมกุลโพซัมเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่างหมูสามชั้นต้มกับหอยนางรมซึ่งมีความอร่อยลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเป็นเมนูอันหนึ่งที่เป็นเมนูเรียกว่าเมนูพื้นบ้านแล้วกันนะครับที่คนเกาหลีก็นิยมทานนะวันนี้มาที่จองโนเนี่ยในซอยเนี่ยก็จะขายอยู่เมนูเดียวเลยคือกุลโพซัมมันเป็นอาหารที่แบบเขาจะมากินกับเครื่องดื่มพวกสายแอลกอฮอล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นม็อกกะลีเบียร์หรือว่าโซจูอันนี้คือร้านที่เราเลือกคือร้าน number สามสิบห้าพอดีผมไปอ่านรีวิวมาร้านนี้น่าสนใจ อันนี้เป็นเครื่องเคียงไว้ที่เราสั่งมาเสิร์ฟรวดเร็วมากเครื่องเคียงก็จะมีอย่างที่คุณเห็นเลยมีกิมจิหัวไชเท้ามีถั่วงอกมีน้ำจิ้มอะไรต่างๆแล้วรวมถึงกุ้งจ่อมด้วยแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงก็คือเป็นเล้งต้มนะกับกิมจิขาวรสชาติก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆไม่เผ็ดนะ อันนี้จะใช้เป็นกิมจิขาวคล้ายๆผักกาดดองรสชาติเหมือนคล้ายๆเล้งต้มกับผักกาดดองครับเวลาซดเนี่ยแก้เมาอะไรต่างๆนะครับเป็นซุปแก้แห้งแหละว่าง่ายๆซึ่งเวลาที่เราสั่งเนี่ยผมสั่งชุดเล็กสุดเลยคือ สองหมื่นเจ็ดพัน วอนที่อยู่ข้างบนคือนาปา wrap with oyster นั่นเองอันนี้คือหน้าตาของมันนะกุลโพซัมครับก็จะมีหอยนางรมสดซึ่งหอยนางรมเนี่ยก็ทำมาได้ดีเลยนะแล้วก็มีหมูสามชั้นต้มมาโอ้โหบอกได้เลยว่าหมูเนี่ยไม่เหนียวแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวหมูเลยนะรสชาติเนี่ยบอกได้เลยว่าฟินมากๆทานหมูสามชั้นต้มที่ไหนมาก็ไม่อร่อยเท่าที่เกาหลีครับแล้วนี่เป็นกิมจิผักรวมนะ ก็จะมีเป็นแบบแบบนี้มาให้นะครับก็จะมีเป็นอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เป็นกิมจิผักรวมรสชาติก็จะเปรี้ยวๆแล้วออกหวานนิดๆแล้วก็เค็มหน่อยๆไม่เค็มมากเวลาทานนะก็ต้องเอาผักต่างๆมาห่อก็จะมีทั้งใบงาแล้วก็ตัวที่เป็นผักกะใบผักกาดด้วยแล้วก็จะมาห่อรวมกันกับทั้งสามอย่างเนี่ยแล้วก็จะใส่พวกเครื่องเคียงต่างๆพวกกระทงกระเทียมกุ้งจ่อมน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวซัมจังอะไรต่างๆหรือว่าโคชูจังหรือว่าไข่เท้ากิมจิก็ได้ใส่ลงไปก็แล้วแต่ชอบเวลากินก็จะห่อแบบนี้นะครับแล้วก็ทานคู่กับพวกเครื่องดื่มสายแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าฟินมากๆถ้าเกิดไม่ทานแอลก็กินกับพวกน้ำอัดลมก็ดีนะนี่ก็สั่งน้ำอัดลมมากินราคาเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน วอนก็จะมีน้ำเปล่าให้นะแต่ถ้าอยากกินเครื่องดื่มสายแอลหรือว่ากินน้ำเราก็สั่งเพิ่มนี่เวลากินก็ทำแบบนี้เอากิมจิต่างๆมาห่อเลยนะครับนี่ก็ต้องใส่เข้าไปด้วยกัน แต่ผมไม่รู้ว่าผักรวมมันมีอะไรมากรู้อย่างเดียวมีผักกาดขาวแต่ไอ้ที่เป็นกรุบๆเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคีบกระเทียมเนาะใส่กุ้งจ่อมลงไปหน่อยกุ้งจ่อมเนี่ยรสชาติเดียวกับกุ้งจ่อมที่บ้านเราเลยนะปกติอาหารเกาหลีเวลาทำกิมจิหรือว่าทำแกงเนี่ยบางทีก็จะใส่กุ้งจ่อมตัวนี้ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติความเป็นทะเลและความเค็มนะเพราะว่าตัวหมูสามชั้นที่เรากินเนี่ยมันจะจืดนะแล้วก็ห่อแบบนี้ครับอันนี้เป็นแบบแรกที่ยังไม่ใส่หอยนางรมนะครับเดี๋ยวเราจะห่อกินแบบใส่หอยนางรมด้วยนะบอกได้เลยว่ารสชาติมันลงตัวเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อแล้วหอยนางรมเนี่ยบอกเลยว่าไม่คาวทำมาสะอาดมากๆไม่มีกลิ่นน้ำทะเลหรือกลิ่นคาวเลยนะเวลากินเนี่ยผมบอกได้เลยว่ากินจนหมดนะเช้ามาคลี่ไม่แตกครับอันนี้แน่นอนรับประกันเลยนะครับว่าโอ้โหมันเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวอย่างมากเลยไม่น่าเชื่อความอร่อยแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นได้ครับถ้าเกิดมาเที่ยวโซลแล้วเบื่อพวกหมูสามชั้นหรือว่าซุปกิมจิแล้วผมแนะนำเลยอันเนี้ยเป็นเมนูที่น่าริมลองการเดินทางมาไม่ยากเดี๋ยวจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยครับ